ก็จะช่วงแรกนะคะ เราก็จะขออนุญาตเปิดโอกาสให้นักศึกษาแต่ละท่านเนาะได้เขาเรียกว่าสะท้อนตัวเองก่อนนะคะว่า สิ่งที่แต่ละท่านได้จัดการเรียนรู้ไปหรือจัด ในส่วนได้วางแผนการจัดการเรียนรู้ไปเนี่ยแต่ละท่านคิดว่านะคะ บรรลุตามวัตถุประสงค์มากน้อยเพียงใดนะแล้วก็มีสิ่งใดที่เราคิดว่าเราทำได้ดี นะคะแล้วก็สิ่งใดที่เราคิดว่ายังทำได้ไม่ดีนัก ยัง คิดว่ามันยังต้องพัฒนาต่อไปแล้วก็ถ้าสอนในเรื่องนี้อีกครั้งหน้าหรือถ้าจะต้องมาสอนเด็กกลุ่มนี้อีกในครั้งหน้าจะปรับปรุงในส่วนไหนนะเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่3ประเด็นหลักๆนะคะที่จะขอให้ทางอาจารย์จันเมอาจารย์พงษ์อาจารย์บีนะช่วยสะท้อนก็คือ1นะเราคิดว่าการจัดการเรียนรู้ของเราเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่นะ2ก็สิ่งใดที่เราทำได้ดีแล้วก็3สิ่งใดที่เราคิดว่าควรจะพัฒนาแล้วเราจะพัฒนาอย่างไรนะคะเชิญค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค yes
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งค่ะ
เอาเมลก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวเมย์เริ่มก่อนก็ได้ค่ะ กิติกาลิมปริวัฒนานะคะ นักศึกษา ปบัณฑิตค่ะ ปริญญา บบัณฑิตวิชาชีพครูค่ะ ชั้นปีที่ 1ค่ะ <laughs> เทอมที่2เนาะ กับกิจกรรม PLC ค่ะ ก็ ในเทอมนี้ค่ะ ได้รับ หน้าที่นะคะ สอนในชั้นป.1 ค่ะป.1/2 เนาะ ก็เลยสังเกตนะคะ ในรอบแรกเนี่ย สังเกตผู้เรียนก่อนเนาะ ก็ พบว่า นักเรียนนะคะ คือป.1 เนาะ ก็เริ่มเขียนเริ่มอ่านนะคะ แต่ยังมีความจำได้ ไม่ดีเท่าที่ควรเนาะ ก็น้องก็ยังอยู่ระดับเริ่มต้นเงี้ยค่ะ คือบางคนน่ะได้นะคะ บางคนก็จะไม่ได้เงี้ยค่ะ ก็คือระดับไม่เท่ากันเนาะ ก็เลยคิดว่าเราจะปรับปรุงเนี่ยในส่วนตรงนี้ค่ะ ทักษะการอ่านแล้วก็การเขียนค่ะ คราวนี้ ก็จับไปที่ หมวดของคำเนาะที่จะต้องสอนนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า sight word ค่ะ ก็คือคำที่พบเจอบ่อยนะคะ ในภาษาอังกฤษเนาะ เพื่อที่ว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ ก็เลยเลือกเป็นเซตคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ sight word นะคะ ที่จะมาสอนในแผนที่เขียนไปใน PLC 04 นะคะ ที่ อาจารย์ทุกท่านเนาะ คุณครูพี่เลี้ยงนะคะ ได้เห็นแผนไปแล้วนะคะ คราวนี้ ก็เริ่มสอนค่ะ โดยใช้ประกอบกับ วิธีการ total physical response ค่ะ การใช้ท่าทางค่ะ ประกอบการจำนะคะ ของน้องๆเนาะ แล้วก็การใช้ repetition นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีการทำซ้ำเนาะ เพื่อเป็นการจดจำอะค่ะ เพราะว่า sight word ในหมวดคำเหล่านี้เนาะ คือน้องๆเนี่ยไม่ควรที่จะ คือควรจะเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยว่าเป็นคำว่าอะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นหมวดคำที่พบบ่อยค่ะน้องๆก็จะได้มีทักษะที่ว่าไม่ต้องมานั่งสะกดในคำเหล่านี้แล้วเนาะแล้วก็วันนั้นครูมนเนาะได้เข้าไปในห้องด้วยค่ะวันที่อัดเนาะแล้วก็มีน้องนักศึกษาฝึกสอนอีกคนนึงอะค่ะที่มาจากฟิลิปปินส์เนาะน้องก็ได้เข้าไป observe แล้วก็ช่วย ด้วยนะคะ ก็ ในส่วนในสิ่งที่ตัวเองคิดว่า บรรลุเป้าหมายไหมนะคะอย่างแรกเลยก็คือวันนั้นนะคะ เด็กๆป.1 อะค่ะให้ความร่วมมือดีมากค่ะก็คนที่ พออ่านได้อะค่ะก็อ่านเนาะแล้วก็คนที่ยังตามเพื่อนอยู่หรือยังอ่านไม่ได้เนี่ยก็ตามเพื่อนคนที่เก่งกว่าเนาะแล้วอาจารย์เมย์ก็คือทำ เป็นตารางแบบเขียนให้เขาอะค่ะคือเราอยากจะเน้นย้ำในวิธีการเขียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าอย่างเช่นตัว I เนี่ยจะต้องใหญ่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะคือก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการเขียนประกอบกับเวลาที่เขาจะต้องเห็นคำแล้วเขาอ่านไปด้วยเนาะก็มีการให้คำบนกระดานค่ะแล้วก็มีการ repeat อ่านนะคะแต่อาจารย์เมย์จะไม่ได้เรียงคำให้มีความหมายเนาะจะ random อะค่ะใช้วิธีการ อย่างสมมติว่าคำว่า I C แล้วก็ the อย่างเงี้ยค่ะก็จะ mix กัน แบบสุ่มอะค่ะเพื่อที่ คือถ้าเราให้เขาเป็น pattern เนาะเขาอาจจะจำเสียงเพื่อนแล้วเขาพูดตามเนาะแต่อาจารย์เมย์ก็คือจะให้ random แล้วก็ชี้ไปที่ตัวไหนเนี่ยคือถ้าเด็กๆเขามองที่เราชี้อะเขาจะต้องอ่านได้เนาะ รอบแรกๆก็บางคนยังมีคนที่หลุดอยู่อะค่ะแต่พอรอบต่อมาก็ เริ่มได้ค่ะก็พูดซ้ำพูดวนใช้วิธีการพูดวนพูดซ้ำเนาะแล้วก็ random หลายรอบนะคะมีการเช็คเด็กค่ะว่าคนนี้อ่านได้หรือยังสลับกันไปค่ะ หลังจากนั้นก็ คิดว่าบรรลุเป้าหมายค่ะในส่วนของการจำภาพคำเนาะในส่วนของ sight word ค่ะแล้วก็การเขียนก็คือมีช่องบรรทัดให้แล้วก็เน้นย้ำให้เด็กๆเขียนให้ตรงบรรทัดทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กเนาะเพราะภาษาอังกฤษมีตัวใหญ่ตัวเล็กค่ะ capital แล้วก็ low capital high capital capital letter กับตัวเล็กอะค่ะตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะน้องเขาก็พยายามเขียนออกมาแล้วก็ได้ประมวลภาพทุกอย่างไว้ในคลิปนะคะที่ส่งให้อาจารย์อ้อนเนาะก็อาจจะ refer back แล้วก็กลับไปย้อนดูได้ก็จะเป็นคลิปที่จะใช้ส่งครุสภาค่ะเพราะว่า มันความยาวได้15นาทีนะคะเนาะที่เขาให้อัปโหลดลงไปก็เลยน่าจะตัดช่วงมาเป็นช่วงที่สอนนะคะแล้วก็ ในช่วงที่เด็กฝึกเนาะทั้งอ่านและเขียนค่ะแล้วก็ผลงานนักเรียนตอนสุดท้ายก็คือผลงานชิ้นที่เป็นงานเขียนค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะพัฒนาต่อไปอะค่ะ ก็คือคิดว่าหลังจากที่เราให้ sight word แล้วอะค่ะ คราวนี้แผนถัดไปอะค่ะ คิดว่าจะเริ่มให้เขาอ่านเข้าประโยคอะค่ะ ก็คือจะให้คำเพิ่มเติมที่จะไม่ใช่ในหมวด sight word แล้วเนาะ แล้วก็จะเริ่มด้วยคำโดยการเราใช้เทคนิค phonics เข้ามาร่วมด้วยกับ total physical response นะคะ phonics ก็คืออย่างเช่นคำที่ลงท้ายด้วย and นะคะ อย่างเช่น man van can แบบนี้เนาะ หรือว่าคำที่ลงท้ายด้วย at ก็จะเป็น cat bat rat hat ก็คือคำที่มัน เป็น เขาเรียกว่า family words เนาะ family words ก็คือคำที่อยู่ในหมวดเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะเอามารวมเป็นประโยคร่วมกับ sight word ที่สอนไปในคาบแรกเนาะ ก็เด็กคิดว่าเด็กๆก็น่าจะนะคะเริ่มอ่านได้เป็นประโยคมากขึ้น แล้วก็น่าจะเขียนได้ค่ะ ตามที่วางแผนไว้น่าจะประมาณนี้ค่ะ ก็ ค่ะ PLC รอบ2ก็รอเติมเต็มให้เด็กๆในส่วนของที่เป็นประโยคค่ะ น่าจะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เป็นของอาจารย์เมย์ก่อนใช่ไหมคะอีกสองท่านยังใช่ไหม ไม่ยัง
รวมเลยไหมคะ หรือว่าน่าจะคิดว่า
วันนี้3เลยครับผม
รวมได้เลยได้ไหมครับ
ไม่แล้วจะรวมยังไงพี่ยังไม่เห็นข้อมูลของคนอื่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปทีละคนแล้วค่อยไปตัดคลิปเอาครับ
อ๋อโอเคได้อ่ะ เดี๋ยวขอเชิญทางท่านรองวิไลวรรณหรือคุณครูมนก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าในฐานะที่ได้ไปเห็นในห้องเนาะเอา
ครับผม
ใช่ไหมคะอาจจะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับครูมนนะคะ ตอนนี้ไมค์ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ครูมนได้มีโอกาสได้ไปสังเกตอาจารย์เมย์ 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็อาจารย์เมย์ โดยภาพรวมแล้วอาจารย์ควบคุมชั้นเรียนได้ดีมากสำหรับเด็กป.1 นะคะ 1/2 เนาะเด็กๆเวลาเรียนกับครูมนก็จะแบบมีความซุกซนปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กๆเทอมที่ผ่านมาไม่ได้เจออาจารย์เมย์เนาะอาจารย์เมย์เพิ่งมาสอนเทอม2เป็นเทอมได้นะคะแล้วก็ การใช้เสียงน้ำเสียงโทนเสียงในการควบคุมเด็กในการอยู่ในชั้นเรียนนี่คือดีมากแล้ว เป็นการสอนที่แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะไม่ได้แบบว่าเป็น long story อะไรประมาณนั้นใช้เป็นประโยคซึ่งถือว่าเหมาะสมกับวัยนะคะอาจจะมีบ้างที่มีเด็กๆสมาธิไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องดึงกลับมาแต่โดยรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นะคะที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกว่าอยากจะให้เด็กได้ sight word แบบนี้แบบนี้ให้สามารถอ่านได้อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องมีเรื่องเขียนที่แอบไปเห็นนิดๆหน่อยๆว่าเด็กอาจจะยังไม่ค่อยเป๊ะมากนักก็ป.1 อยู่ค่ะเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาต่อไปนะคะก็เป็นประมาณนี้ค่ะ
เชิญรองแหม่มจ้ะค่ะ
ค่ะก็ คิดว่าในส่วนของกระบวนการหรือว่าวิธีการสอนนะคะแล้วก็วิธีการที่ใช้ที่ใช้ในห้องเรียนนะคะก็เหมาะกับเด็กเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่อะค่ะเด็กในส่วนของเด็กถ้าเป็นเด็กประถมเนาะเขาก็จะคือบางทีเขาอาจจะจำคำศัพท์ไม่ได้แต่ถ้าเราใช้ท่าทางประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เขาเหมือนกับว่าจำมากขึ้นนะคะก็คิดว่าในส่วนของวิธีการของอาจารย์เมย์ค่ะก็สามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจภาษามากขึ้นได้อะค่ะค่ะในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของพี่เมื่อกี้ก็เปิดแอบดูวิดีโอเนาะ <laughs> เห็นเขาเรียกว่ากิจกรรมหลากหลายเนาะอันนี้ก็ต้องชื่นชมตรงกิจกรรมหลากหลายเนาะมีทั้งเพลงมีทั้งไปกิจกรรมแล้วก็ สิ่งที่ประเด็นที่คิดว่าน่าจะ ดีก็คือว่าตอนที่เขาเรียกว่ามีการดูแลเด็กเป็นรายบุคคลเนาะตอนที่เด็กทำงานแบบนี้นะคะก็ถือเป็นการเขาเรียกว่า ให้ข้อมูลย้อนกลับซึ่งอันนี้นี่ก็สำคัญเพราะว่าตอนที่เราสอนในภาพรวมเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเด็กคนไหนเข้าใจหรืออะไรยังไงเพราะเวลาเด็กตอบหรือเด็กทำกิจกรรมอะไรเป็นกลุ่มก็อาจจะตามกันไปแต่ว่าพอคุณครูมาดูเป็นรายบุคคลนี้ก็โอเคแล้วก็เห็นด้วยกับทางคุณครูมนเลยนะคะว่าอาจารย์เมย์ก็สามารถ ที่จะเขาเรียกควบคุมชั้นเรียนได้ดีเนาะโดยเฉพาะกิจกรรมหรืออะไรที่เวลาถามแล้วก็ให้เด็กยกมือตอบอะไรแบบนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของแนวคิดที่เอามาใช้เนาะในการแก้ไขปัญหาที่เป็น total response อะไรนะ total
Physical ค่ะ Total Physical Response ค่ะ
physical
TPR ค่ะ
response นี่ก็ เหมาะกับเด็กชั้นเล็กนะแล้วก็ความจริงเขาก็เป็นแนวคิดที่เขาใช้เวลาที่สอนภาษาสำหรับเด็กที่ไม่คุ้นชินที่ไม่ใช่ภาษาแม่เนาะไม่ใช่ภาษา mother tongue อย่างเงี้ยเนาะก็เป็นแนวคิดที่สามารถเอามาใช้แก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีแล้วก็ขอชื่นชมค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ ได้มีโอกาสแบบว่าดูเขารายบุคคลอยู่ค่ะเพราะว่า คือคิดว่าดีไซน์กิจกรรมในระหว่างที่เด็กเขียนน่ะค่ะเราก็จะเดินวนๆแล้วก็เราก็จะเช็กว่าแต่ละคนอ่านได้ไหมในส่วนที่เด็กที่รออยู่เขาก็จะเขียนรอส่วนเราก็เดินไปรอบๆเพื่อเช็กให้เขาอ่านน่ะค่ะก็โอเคอยู่ค่ะยังถือว่าเด็กๆตั้งใจที่จะนั่งแล้วก็เขียนได้ดีค่ะในแผนนั้นน่ะค่ะที่ได้สอนไปค่ะ
เยี่ยม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมไหมคะเผื่อเอาไปปรับในแผนถัดไปอะค่ะเพื่อที่จะเข้าประโยคแล้วค่ะ
ต่อไป มีไหม ท่าน ค่ะคุณครูพี่เลี้ยงกับท่านรองผอ.มีอะไรจะเพิ่มเติมไหม อาจารย์มีอีกไหมคะ
อาจารย์เมย์ฝึกให้เขาออกเสียง ด้วยเยอะๆก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในชั้นเรียนของครูมนคนก็มีเสริม phonics ไปบ้างแล้ว
อาค่ะได้เลย
ค่ะ คือเขาจะรู้จักเสียงละค่ะเสียง
อา
A R E A อะไรเงี้ยเขาพอจะรู้จักแล้ว
โอเค
แต่ทีนี้มันต้องฝึก
อา ใช่ๆๆๆ
บ่อยๆเนาะเขาจะได้แบบ นึกออกว่าเสียง
อือ
A มันเป็นเสียงนี้ E เนี่ยแล้วพอมาผสมคำเป็น
ค่ะ
at at อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้แบบโอเค
ได้
ฉันรู้มาก่อนนะมีความรู้เดิมมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าหลังจากsight
ก็
word หลักๆแล้วเดี๋ยวถ้าตอนที่เพิ่มคำอะค่ะก็จะเอา Phonics มาร่วมกับ
ค่ะ
TPR กับ Phonics ค่ะ <chuckles>
นี่ก็เป็นเชิงเทคนิคเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณมน
คนนอกศาสตร์ก็อาจ มึนนิดหน่อย
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะคุณมนค่ะ
โอเค เห็นผลงานเด็กก็ลายมือสวยนะคะ
<chuckles> บางคนสวยค่ะบางคนยังต้องเก็บอยู่ค่ะ
เออใช่
ค่ะ
โอเคค่ะต่อไป เป็นท่านใดคะ อาจารย์ปูหรืออาจารย์